สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลด Dream League กันนะครับผม Dream League สองพันสิบเจ็ด แบบมีตังค์นะครับผม แอปที่เราต้องใช้นะครับผม ก็แอปนี้เลยครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยแอปนี้ แอปนี้ครับผม เราต้องใช้ มีแอปนี้เราก็สามารถโหลดได้เลยครับผม ครับ ก็ไปเริ่มเลยนะครับ เข้าไปใน Play Store ครับผม เรียนมานะครับผม Dream League สองพันสิบเจ็ด ก็เข้าไปนะครับผม ก็ไปครับไป ก็กดแชร์ไปครับผม เอาไว้ครับ A P P V A ครับผม ก็เข้าไปในแอปเลยครับผม ก็รอมันครับ ครับก็มานะครับผม ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม กด โค้ดไปนะครับผม แล้วก็โค้ดไปครับ เข้าไปในดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็ stop อ่ะ data นะครับผม ถ้าอ่าโหลดมาใหม่ๆครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไอ้นี่ครับผมเนี่ย ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ให้ให้เราเข้ามานะครับ เลื่อนมา แล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็กดเนี่ยที่ display นะครับผม เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ครับผม ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็กดเข้าไปครับ แล้วผม stop เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปนะครับ โหลดใกล้เสร็จแล้วกลับมาเจอกันครับผม ครับ ก็โหลดตัวเข้าเกมเสร็จแล้วครับ ก็ติดตั้งไปครับผม กดออกเลยก็ได้ครับ แล้วก็ไปโหลด Data นะครับผม โหลด Data นะครับผม ครับ ก็รอมันครับ รอมันโหลด Data เสร็จนะครับผม ครับผม ก็รอนะครับ ครับโหลดนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม ก็รอโหลดไปครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ไปลองเข้าเกมดูนะครับผม ครับในนี่ครับ Dream League สองพันสิบเจ็ดนะครับผม ก็กดไปครับผม ก็รอมัน รอมันไปครับผม รอ รอ แล้วก็รอ รอ รอนะครับผม ครับสำหรับตัวโหลดเกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เออ ก็กดเลย
Congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here,
เราจะเอา ตัวไหนดีครับ
but your first task is to sign your team captain. The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider.
บราซิล
Choose wisely, as you'll need all the experience you can get
ของโปรตุ เกสนี่ครับผม
against some of the best teams.
นะครับ กดไปครับ นี่นะครับผมโรนัลโดก็มีนะครับ แปดสิบสามล้านนะครับ นี่นะครับ สามารถซื้อได้นะ ก็มีตัวให้ซื้อนะครับ ครับ นี่เราก็สามารถซื้อได้นะครับผม ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ